เอาละฮะก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ ต่อเลยนะฮะวันนี้นะครับผมจะมาสอนทุกคนนะครับผ่านดันอ่าหนึ่งร้อยหนึ่งถึงหนึ่งร้อยห้านะครับโดยการเก็บ สิบห้า ดาวนะครับก่อนที่จะไปรับชมนะครับฝากให้เพื่อนๆนะครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับโอเคครับเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับเมื่อไม่นานมานี้ครับก็มีดันใหม่นะครับเป็นดันที่มี ห้า ด่านนะครับส่วนใหญ่เขาจะเรียกว่าดัน หนึ่งร้อยหนึ่งถึงหนึ่งร้อยห้า นะครับจะเป็นดันใหม่ที่แจกของรางวัลบอกได้เลยว่าเบิ่มๆแน่นอนครับวิธีการผ่านด่านแรกโดยเก็บ ห้า ดาวนะครับมันก็จะมีเงื่อนไขในการผ่านอยู่ก็ประมาณนี้ครับเราจะต้องนะครับผ่านให้รอดชีวิตทุกคนนะครับแต่ครั้งแรกนะเพื่อนๆไม่จำเป็นจะต้องผ่านทุกคนก็ได้เอาแค่ให้ผ่านพอนะครับให้มันปลดล็อกให้มันสามารถไปได้ทุกด่านก่อนนะครับแล้วค่อยมาเก็บในส่วนของอ่าในส่วนของดาวทีหลังนะครับโอเคทีมที่ผมจะใช้นะครับนั่นก็มีแอสตาแม่มดฟินลันแล้วก็เชลลี่นะครับส่วนใครที่มีโกดก็ใส่โกดแทนเชลลี่ได้นะครับแต่ผมไม่มีนะผมก็เลยใส่มาเป็นเชลลี่นะครับการใส่ของนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับใส่เป็น speed สี่ชิ้นแล้วก็เป็นป้องกันติดดาวสองชิ้นนะครับทุกตัวเลยนะครับย้ำว่าอ่าไม่รวมแอสตานะครับจะเป็นฟินลันอ่าเชลลี่แล้วก็แม่มดเนี่ย เราจะใส่เป็น speed สี่ speed ติดดาวสี่แล้วก็ใส่เป็นเซตป้องกันเข้ามาอีกสองเซตนะครับก็จะประมาณนั้นแหละครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับในส่วนนี้ถ้าใครมีอาหารนะครับก็ใส่ไปเลยได้นะครับค่าพลังแอสตาผมก็จะอยู่ประมาณเท่านี้นะฮะ ให้ดูก่อนสำหรับใครที่มีค่าพลังใกล้ๆเคียงกับผมก็น่าจะผ่านได้แบบสบายบือสะดือโบนะครับโดยจะมี Attack อยู่ที่อ่า ยี่สิบสอง เค นะครับแล้วก็จะมี Def อยู่ที่ ยี่สิบห้า เค นะครับส่วน cri rate ก็จะอยู่ที่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ cri dam จะอยู่ที่ หกสิบหก แล้วก็มี cri rate อยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วน skill นะครับอัพเต็มทุกอย่างนะครับแล้วใครที่มีอาหารก็ใส่อาหารเข้าไปได้เลยนะครับในส่วนนี้ผมจะใส่เป็น ข้าวหน้าปลาไหลนะครับมันจะเพิ่มในส่วนของ critical rate นะครับขึ้นมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะได้แบบติดบ่อยขึ้นนะครับเมื่อใช้กับแอสตานะฮะมา เริ่มต้นนะครับเราจะนะครับใช้ skill สองฟิลลัน buff ให้แอสตาก่อนเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเชลลี่สามารถ ultimate ได้เลยนะ หลังจากเชลลี่ ultimate เสร็จนะครับจะมาสู่ turn ของแม่มดนะครับ turn ของแม่มดเนี่ยผมแนะนำให้ตีปกติก่อนนะครับใส่ตัวข้างๆนะอย่าเพิ่งไปตีอย่าไปตีมิโมซ่านะครับเพราะว่ามิโมซ่าเนี่ยถ้าตีเขาเนี่ยมันจะได้ในส่วนของ buff คงกระพันเข้ามาแอสตาจังหวะนี้แอสตาสามารถปั่นได้นะครับ แอสตาปั่นได้เลย แล้วตัว support เขาจะฮิวขึ้นมาจังหวะนี้เราตีตัวข้างๆให้ตายก่อนก็ได้ครับ อ่ะตีตัวข้างให้ตายก่อนนะครับ ประมาณนี้ หลังจากนั้นจะเข้ามาสู่ turn แอสตานะครับให้ตีแม่มดไปได้เลยอ่าที่ตีมิโมซ่านะครับโทษที ชึบไปหนึ่งทีครับจากนั้นนะครับฟิลลันตีปกติได้ สังเกตดูขวามือครับจะถึง turn ของแม่มดนะฮะแม่มดเนี่ยถ้ามันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ turn ต่อไปแอสตาเราจะได้ตีนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว turn นี้เราสามารถ skill ได้เพราะว่าเรา skill ไปแล้วมิโมซ่าจะติดโคงกระพันแต่ว่าเมื่อมิโมซ่าตีกลับมานะครับโคงกระพันเขาจะหายไปนะครับ มา แอสตาก็จะเข้าสู่โหมดอันนี้เรียบร้อยครับฟินลันรอดชีวิตเป็นที่เรียบร้อยครับจังหวะนี้เห็นไหมไม่มีใครตายเลยนะฮะเราก็จะใช้ในส่วนของ buff ต่างๆนะครับเพิ่มให้แอสตาเลยนะครับเชลลี่ buff ให้แอสตา แอสตาจังหวะนี้ครับแอสตาจะได้ skill ก่อนนะครับแต่ในส่วนนี้ถ้าใครทำให้อ่าฟินลันเร็วกว่าแอสตาก็จะสามารถได้ใช้ในส่วนของอ่าเขาเรียกว่า buff ที่สามารถเพิ่ม damage ขึ้นอีกนะครับแต่ว่าน่าจะตายนะครับรอบนี้ เรียบร้อยผ่านแบบสบายบือสะดือโบ แล้วก็เก็บได้สามดาวไปที่เรียบร้อยครับโดยการผ่านแล้วก็รอดชีวิตทุกคนแล้วก็ห้ามใช้แลนกิตนะครับประมาณนี้ก็เก็บสามด่านในด่านแรกได้แล้วสามดาวในด่านแรกได้แล้วนะครับ เราไปที่ด่านต่อไปกันเลยดีกว่านะครับด่านที่สองนะครับผ่านโดยใช้จอมเวทสายพลังอย่างน้อยสองคนนะครับแล้วก็ผ่านโดยไม่ใช้ริวนะครับแล้วก็ให้ผ่านด่านนะครับก็จะได้ครบสามดาวนะครับมาทีมที่สองนะครับเราจะใส่เป็นในส่วนของอ่าเปลี่ยนแม่มดมาไว้ตำแหน่งสุดท้ายนะครับแล้วก็เอาชาร์ลอตเนี่ยเข้ามาแทนเชลลี่นะครับก็จะได้ตำแหน่งนี้นะครับส่วนการใส่ของเหมือนเดิมนะครับย้ายของจากเชลลี่นะครับมาใส่ให้กับชาร์ลอตก็จะสามารถผ่านได้แล้วนะครับ โดยด่านนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับเริ่มกันเลยด่านนี้นะครับขอย้ำไว้ก่อนว่าการใช้ skill นั้นจำเป็นต้องระวังมากๆครับในส่วนของ wave แรกเนี่ยเราสามารถใช้ skill ที่สองได้นะครับอันนี้ผมจะ buff ให้กับแอสตาก่อนนะครับ หลังจากนั้นแม่มดสามารถ skill สองได้ครับผม ชาร์ลอต skill ที่สองได้ครับ แล้วเอาแอสตาปั่นได้เลยนะเอ้ยแอสตาปั่นไปแล้วหรือเปล่าวะ อ่าแอสตาปั่นได้เลยนะฮะยังไม่ได้ปั่นนะโทษที แล้วหลังจากนั้นตีปกติไปรอให้ไอ้พวกหนูนะครับมันมุดหนีไปเองนะครับทุกคน รอให้หนูมันมุดหนีไปเองนะครับไม่ต้องไปใช้ skill ตีมันแล้วนะครับทีนี้เราได้ในส่วนของอ่า buff ป้องกันอย่างสมบูรณ์กับแอสตามานะครับทีมเราเดี๋ยวมันจะโดนโจมตีน้อยลงอยู่แล้วนะครับโจมตีตัวไหนก็ได้ครับเดี๋ยวมันจะมุดหนีเองนะ มา อ่ามุดหนีไปแล้วตัวหนึ่งเห็นไหมฮะ ตัวที่สองตีไปเรื่อยครับตีปกตินะฮะ มุดหนีไปอีกแล้วตัวหนึ่ง มุดหนีอีกแล้วตัวหนึ่งผ่าน wave แรกเรียบร้อยครับส่วน wave ที่สองนะครับห้ามใช้ skill ใดๆทั้งสิ้นนะครับเน้นตีปกติอย่างเดียวนะครับ เราจะเก็บ skill ไว้ใช้ในบอสตัวสุดท้ายนะครับใน wave ที่สามนะ ตีปกติไปก่อนได้เลยครับ ตีตัวไหนก็ได้ครับอันนี้เดี๋ยวผมตีมั่วๆไปก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเขาก็จะมุดหนีเองนะครับ เอ้ยไม่เป็นไรได้อยู่ เอ้ยแรงเหมือนกันนะเนี่ย แล้วปล่อยปล่อยให้เขาหนีไปเองนะครับเดี๋ยวเขาก็จะหนีไปแล้วนะอันนี้นะครับ โอเค มุนหนีเป็นที่เรียบร้อยครับ มาถึง turn บอสนะครับ อันนี้เราสามารถใช้ ulti ของฟิลันก่อนได้เลยนะครับ หลังจากใช้ ulti ฟิลันเสร็จแล้วนะครับ ชาร์ลอตเนี่ย หลังจากนั้นนะครับ ชาร์ลอตกด skill สองได้เลยครับผม แม่มดสามารถตีปกติได้หรือ skill สองอ่า ต้อง skill สองก่อนนะครับ แม่มด skill สองก่อนโทษทีครับ อ่ะ หลังจากนั้นแอสตานะครับ ปั่นเอา def ได้นะครับ ปั่นเอาพลังป้องกันนะครับ เออ เข้าสู่ turn นี้นะครับ ให้ฟินลันนะครับ buff ให้แอสตาเลยนะครับ หลังจากนั้นชาร์ลอตจำเป็นต้องกดผสานเท่านั้นนะครับ เพราะว่ามันจะได้เพิ่มความเสียหายที่ทำได้ให้กับมอนด้วยนะครับ นี่แน่ หลังจากนั้นแม่มด ultimate ได้เลยครับ จากนั้นแอสตาก็ ultimate เป็นการจบเกมครับผม เรียบร้อย ด่านที่สองผ่านไม่ยากครับผม เก็บได้ครบสามดาวเรียบร้อยเห็นไหมฮะ ไม่ยากครับผมผ่านได้แบบสบายบือสดือโบ ด่านที่สามนะครับจะใช้ทีมเดิมจากทีมที่สองเลยนะครับ ในกรณีนี้นะครับเราจำเป็นจะต้องฆ่าสามตัวให้ตายทั้งหมดนะครับ นั่นก็คือเวตโตฟาน่าแล้วก็ไลอานะครับ เราจะต้องจำเป็นต้องฆ่าสามตัวนี้ให้ตายพร้อมกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการที่จะ skill นะครับด่านนี้ไม่ไม่ยากนะครับ ถ้าใครมีนะครับในส่วนของอาหารที่เพิ่ม critical damage อ่า critical rate นะครับสามารถใช้ได้ อันนี้ผมก็ใช้ผ่านมานะครับ เพราะว่าเพิ่มอัตราติด critical ให้กับแอสตามันจะได้ผ่านได้แบบได้ง่ายนะครับ โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องรีหลายรอบนะครับประมาณนั้น ถ้าใครมีในส่วนของอาหารนะครับที่เป็นข้าวหน้าปลาไหลนะครับ มันจะเพิ่มในส่วนของ critical rate นะครับขึ้นมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับในส่วนนี้นะครับใครที่มี critical rate ไม่ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือไม่ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยสามารถใช้ได้ มันจะเพิ่มอัตราการติดคีให้กับแอสตาได้จะต้องอ่ามันจะไม่ได้รีหลายรอบอ่ะทุกคนนะครับสามารถใช้ได้ โอเคนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับด่านที่สาม เริ่ม turn มาก็การใช้ skill ก็ฟิลันนะครับ buff skill สองให้กับแอสตาก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับชาร์ลอตเนี่ยต้องแปะ skill ในส่วนของอ่าลดเกราะนะครับ นี่นะ แม่มดเนี่ยสามารถ ultimate ได้เลยนะครับ ultimate ป้าย หลังจากนั้นมาสู่ turn ของแอสตานะครับ กดปั่นได้เลยนะฮะ ปัดแปรดตายหมดนะครับ ง่ายมากเลย ไม่มีอะไรซับซ้อนครับด่านสามคือง่ายที่สุดแล้วนะครับ ถ้าค่าพลังถึงนะครับกับของถึงนิดหน่อยนะครับ สามารถผ่านได้แบบ easy มากๆครับ ด่านที่สี่นะครับ ตัวละครก็จะมีแอสตาชาร์ลอตยืนคู่กันเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะมีวิลเลียมเข้ามานะครับ แล้วก็จะเป็นเชลลี่นะครับ ในส่วนของวิลเลียมเนี่ยใส่ def ทั้งหมดเลยนะครับ ใส่ def หกชิ้นไปเลยนะครับ ให้ยืนถึกๆไปเลยนะ การ์ดไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะครับ ถ้าใครมีการ์ดที่ดีหรือการ์ดของวิลเลียมเองก็ใส่ไปได้เลยนะครับ ส่วนนี้นะครับในส่วนของชาร์ลอตกับเชลลี่นะครับ skill เหมือนเดิมนะครับ มา แล้วในส่วนนี้นะครับผมลืมบอกไปนะครับ ถ้าใครสามารถลด def ของแอสตาลงมาได้นะครับ ให้เหลืออยู่สักประมาณ สองหมื่นสองพัน นะ จะดีมากๆเลย เพราะว่าเวลาที่ยามิมันตีนะครับ แล้วแอสตามันจะลดเลือดเข้าสู่โหมด anti-magic พอดีนะครับ อันนี้คือผมสามารถลดได้แค่เหลือแค่ สองหมื่นสี่พัน นะครับ ก็มาลองดูกันว่ามันจะ เข้าแผนหรือเปล่านะครับ โอเค มาเริ่มกันเลย เมื่อเริ่มการต่อสู้มานะครับ วิลเลียมจะได้ออก skill ก่อนนะ ในส่วนนี้สามารถใช้ skill ที่สองนะครับ ดึง turn แอสตาขึ้นมาก่อนได้เลยนะครับ buff ให้แอสตานะ ชาร์ลอตนะครับ สามารถแปะ skill สองได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับถึง turn เชลลี่นะครับ เชลลี่ก็ buff skill สองให้กับแอสตานะครับ เมื่อ buff ให้กับแอสตาเรียบร้อยแล้วนะครับแอสตาเนี่ยจะได้ปั่นนะครับ อันเนี้ยจังหวะเนี้ยเราต้องปั่นเพื่อที่จะให้ได้ buff ของอ่าพลังป้องกันอย่างสมบูรณ์นะครับ ปั่นเอา buff ก่อนนะ รอบนี้นะครับ แล้วยามิจะตีสวนมานะครับ จังหวะนี้เราตายหมดไม่เป็นไรนะครับ สังเกตดูว่าเลือดแอสตายังไม่ได้เข้าสู่โหมด anti-magic นะครับ เพราะว่าเรา def เราอาจจะยังเยอะอยู่นะครับ ถ้า สองหมื่นสองพัน นี่จะโอเคเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ultimate ของวิลเลียมได้เลยนะครับ แล้วมาลุ้นดูกันว่าเมื่อแอสตาโดนลดเลือดนะครับ มันจะเข้าสู่โหมด anti-magic เลยไหมอ่า ไม่เข้านะครับ จังหวะนี้ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าใครที่ถึงจังหวะนี้แล้วนะครับ แล้วแอสตาเข้าสู่โหมด anti-magic ได้แล้ว สามารถ ultimate ไปได้เลยนะครับ ในส่วนนี้ผมยังไม่สามารถเข้าได้ เดี๋ยวผมจะตีปกติ เพื่อให้ยามิตีสวนมานะครับ อันนี้คือจะตายไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าแอสตาเราเข้าสู่โหมด anti-magic เรียบร้อยครับ จังหวะนี้ ultimate ได้เลยนะครับ โป้งเรียบร้อยครับ เก็บยามิไปได้นะครับสามดาวด่านสี่นะครับ ชิวๆเลยนะฮะ ด่านที่ห้านะครับ ด่านนี้นะครับจำเป็นจะต้องนะครับใช้ สอง ตัว supporter สีฟ้านะครับ หรือตัวอะไรก็ได้สีฟ้านะครับ เพราะว่าดาวสุดท้ายนะครับ มันจำเป็นจะต้องใช้ตัวสีฟ้า สอง ตัวในการผ่านนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมจำเป็นจะต้องเปลี่ยนจากชาร์ลอตนะครับ ตัวสีแดงนะครับ เปลี่ยนมาเป็นสีฟ้านะครับ ส่วนวิลเลียมนะครับก็เอามาดึง turn แล้วก็มา buff โจมตีให้กับแอสตาแล้วก็เอาแม่มดเนี่ยมาลดเลือดให้กับแอสตานะครับ ในส่วนของการใส่ของนะนะครับวิลเลียมก็ใส่เหมือนเดิมครับ ใส่ใส่โล่นะครับ การ์ดจะไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ แต่ว่าในส่วนนี้นะครับ พอเราไม่ได้ใช้ เชลลี่แล้วนะครับ สามารถดึงการ์ดของเชลลี่มาใส่ให้กับตัว วิลเลียมได้เลยนะครับ แล้วในส่วนของการใส่เซตสองตัวนี้ระหว่างชาร์ลอตกับแม่มดก็ใส่เป็น สี่ speed แล้วก็ใส่สองป้องกันติดดาวนะครับ ประมาณนั้นแอสตาก็ใส่เหมือนเดิมนะครับ ในส่วนนี้ใครที่มีอาหารก็ใส่อาหารได้เหมือนเดิมเลยนะครับ มา ด่านนี้นะครับเหมือนจะไม่ยากเลยนะครับ ผ่านได้ง่ายมากๆครับ เริ่ม turn มานะครับบอสนะครับจะเสกน้ำแข็งใส่ตัวเรานะครับ ก็คือในส่วนนี้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องกังวลกับเรื่องน้ำแข็งนะครับ เริ่มจากนะครับมาถึงปุ๊บชาร์ลอตนะครับ buff skill สองให้กับแอสตาเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับวิลเลียมนะครับ buff skill สองให้กับแอสตาเลยนะครับ พอถึง turn แม่มดแล้วนะครับ สามารถ ultimate ได้เลยนะ ultimate โป้งลดเลือดแอสตาลงมานะครับ จากนั้นแอสตาจะเข้าสู่โหมด anti-magic นะครับ จังหวะนี้นะครับ ultimate ใส่บอสได้เลยนะ เรียบร้อยครับบอสตายเรียบร้อย จังหวะนี้ครับ ไม่ต้องไปคิดอะไรมากกด auto นะครับชิวๆเลยทีนี้นะครับ กด auto นะครับให้มันตีมอนตัวกิ๊กๆสองตัวนะครับที่เป็นลูกสมุนให้มันตายนะครับ เราก็จะผ่านแล้วนะครับ ไม่ต้องมีอะไรมากังวลครับเพราะว่าบอสไอ้พวกมอนสองตัวนี้มันตีเบานะครับเราก็ปล่อย auto แล้วก็นั่งรอชิวๆไปนะครับ แล้วก็นั่งดูไปเรื่อยๆครับชิวๆครับ อ่า แล้วโดนลดเลือดตายไปที่เรียบร้อยครับ ผ่านเรียบร้อย เก็บได้สิบห้าดาวครบเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคน เห็นไหมฮะ ไม่ยากเลยนะครับ ถ้ามีตัวอย่างที่ผมมีนะครับ ในส่วนนี้นะ ถ้าใครมีโกดนะครับ สามารถใส่โกดแทนชาร์ลอตได้เลยนะครับ จังหวะนี้ผมไม่มีผมก็เลยจำเป็นจะต้องใส่ชาร์ลอตเข้ามานะครับ เพื่อเอามา buff ให้กับแอสตานะครับ มา buff พลังโจมตีนิดหน่อยนะครับ ใครมีโกดนะครับ ใส่โกดแทนตำแหน่งเชลลี่ได้หมดเลยนะ ตั้งแต่ที่ผมเล่นมาเนี่ย ถ้าใครมีโกดนะครับ ใส่โกดแทนตำแหน่งของเชลลี่ที่ผมใส่มาได้เลยนะครับ เพราะว่าเชลลี่มันมันไม่ได้ดีเท่าโกดอะโกดไปสามารถทำให้แบบเราโจมตีได้แรงมากยิ่งขึ้นเนี่ย แต่ว่าผมไม่มีโกดก็เลยจำเป็นต้องใส่เชลลี่ครับ โอเค คิดว่าน่าจะประมาณเท่านี้นะสำหรับการผ่านด่าน หนึ่งถึงห้า นะครับ โดยเก็บ สิบห้า ดาวครบเรียบร้อยครับ สุดท้ายนี้นะครับเราก็เหลือแค่ต้องรอให้จบซีซั่นก่อนเราถึงจะได้ในส่วนของหินลีนะครับ สามารถล็อกออฟลองได้ สอง อันนะครับ แล้วก็สามารถกดรับรางวัลได้เลยนะครับ แล้วก็กว่าที่จะได้ประดับเลือกก็เหลืออีกกี่วันน่ะ ตอนที่ผมอัดคลิปอยู่นะ มันเลยมาค่อนข้างหลายวันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออีก สิบห้า วันนะครับ ก็ รอกันนะครับทุกคน โอเคครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม